จะรักยังไงให้นานที่สุด
ความรักนี่มันเป็นเรื่องของการตบมือสองข้างนะน้องตัง
อืม
นะคะ ฉะนั้นถ้าเราตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะคะ
ค่ะ
เราจะรักให้นานเขาต้องรักเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาต้องรักเราให้นานด้วยนะคะ
<chuckles>
ก็ ก็จะมีเทคนิคนะคะ เรื่องของชีวิตคู่ โอ้เยอะน้องตัง
ค่ะ
พูดไปสักร้อยข้อนะคะ นะคะ อันนึง
อืม
นะคะ ก็คือต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
ค่ะ
การให้ โอ้ เยอะเลยค่ะน้องตังนะคะ
ค่ะ
การให้มากกว่าการรับนะคะ การมีอารมณ์ขัน
อืมๆ
มีเทคนิค การใช้ชีวิตไม่ให้เครียดอะไรก็ว่าไป การทำงานร่วมกันนะคะกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ทำสิ่งต่างๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ โอ้ เยอะ ถ้าเป็นโบราณก็ไงน้องตังเสน่ห์ปลายจวัก
อืม
อ่า ปลายจวักนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อะไรก็ว่าไปนะคะ
<chuckles>
สรุปว่าทำอย่างไรให้รักนานๆ เขาต้องรักเราตอบด้วยนะคะ ไม่งั้น
อืม
มันก็จะรักไม่นานหรอกค่ะนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร